รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนี่เปิดทีวีรออุ้มกันได้เลยที่ช่อง สิบสี่ MCOT Family มาดูอุ้มพาเที่ยวญี่ปุ่นกัน กับรายการ Japan Origin สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สองนะ ที่อุ้มพาเพื่อนๆเที่ยวกันอยู่ในจังหวัดฟุกุชิมะ เรามาทำความรู้จักกันในเมือง Koriyama นั่นเอง ที่จังหวัดฟุกุชิมะเนี่ยนะคะ อย่างที่อุ้มบอกไป ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาจะมีส่วนที่เป็น สาม ส่วนหลักๆ ก็คือไอซุ มีนากาโดริ แล้วก็มีฮามาโดริอ่ะตอนนี้เราอยู่กันในส่วนที่เรียกว่านากาโดรินั่นเองอ่ะเดี๋ยววันนี้นะเรามาเที่ยวกันต่อเลย สัปดาห์ที่แล้วอุ้มพาเพื่อนๆเที่ยวอยู่ที่นี่เลย บริเวณนี้เขาเรียกว่าถ้ำหินปูนที่ชื่อว่าอาบุคุมะโดนะเที่ยวค้างกันไว้สัปดาห์ที่แล้วเวลาหมดซะก่อน เดี๋ยวตอนนี้เที่ยวกันต่อเลย จากถ้ำนะอุ้มว่าออกมาจากถ้ำเนี่ยโอ้โหมีความหิวโหยประมาณนึงอุ้มว่าเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เมนูอาหารเลย เมนูนี้นะเป็นเมนูขึ้นชื่อของเมืองด้วยเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นเมนูอะไรไปะหิวแล้ว ถึงแล้วนะคะร้านข้าวกลางวันของอุ้มร้านนี้ชื่อว่าร้านมิโยตะนั่นเองมาแถวบริเวณนี้นะ <laughs> อย่าพลาดร้านนี้เลยร้านนี้นะเขามีเมนูดังก็คือเมนูข้าวหน้าปลาไหลนั่นเอง <laughs> จะเด็ดดวงแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวตามอุ้มเข้ามาในร้านเลย อ่า นั่งรอตรงนี้เลย ที่พาเพื่อนๆมาทานเมนูข้าวหน้าปลาไหลนะคะ ก็เพราะว่าในบริเวณแถบนากาโดริเนี่ยเนี่ยเขามีปลาไหลที่มีคุณภาพดี มีคุณภาพดีเนี่ยเนื่องจากเขามีน้ำที่สะอาด แล้วเขาก็มีฟาร์มเลี้ยงปลาไหลด้วยนะ ฟาร์มเลี้ยงปลาไหลของที่นี่เนี่ยจะเป็นปลาไหลแบบเลี้ยงอยู่ในฟาร์ม แต่เขาได้น้ำสะอาดมาจากภูเขาทาคาชิบายามะ วิธีการเลี้ยงของเขานะ ก็คือจากในฟาร์มเนี่ยนำน้ำสะอาดจากภูเขาลงมา ปลาไหลที่เขาเลี้ยงเนี่ยจะอยู่ในน้ำสะอาดเป็นเวลาหนึ่งปี แล้วเขาถึงเอามาทำเป็นเมนูอาหารต่างๆได้ โอ้โห พูดแล้วก็ดูน่ากินเลยใช่ไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะ รอเขาย่างปลาไหลแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองชิมเมนูนี้กัน มาแล้ว พร้อมนะ ชุบอืม ขอลองชิมแบบปลาไหลอย่างเดียว อืม เนื้อนุ่ม มีความหวาน แล้วก็มีความเค็มปลายๆอืม คำต่อไปนี่เดี๋ยวขอกินทั้งหมดเลย มีทั้งปลาด้วย ข้าวด้วย อืม ข้าวไม่ต้องเยอะนะ เอาปลาท่วมๆ ใส่เข้าไปในปาก อืม ได้รสชาติของปลาไหลแบบเต็มๆ อืม ละมุน ผ่าน
えー、私どもの餌はですね、えー、安心安全にこだわっておりまして、えー、一流メーカーの、えー、餌を使ってございます。で、餌の内容は、えー、イワシなどの魚粉を主体にしてまして、それにあの米ぬかとか、それからあの海藻ですね、そういったものをメーカーで調合したものをいただいて、それに若干のブレンドをしてます。で、非常にあの薬品なしで、えー、飼料にもこだわってましてですね、えー、いかに美味しいものを作るかっていうことで日夜あの工夫をしております。
จากอาหารคาวนะคะ ตอนนี้เรากลับมาต่อกันที่อาหารหวานกันบ้างดีกว่า ตอนนี้นะ อุ้มกลับมาอยู่ที่เมืองโคริยามะแล้ว แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านขายขนมมันจูชื่อดังของเมืองเลย ชื่อว่าร้านคาชิวายะนั่นเอง ร้านคาชิวายะเนี่ยนะคะ เขาเปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง โอ้โห ยาวนานมาก ทำไมขนมอันนี้ถึงดังแล้วก็อยู่ได้นานขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวตามอุ้มเข้าไปดูขนมมันจูด้านในกันเลยดีกว่า ไป กินของหวานกัน เดี๋ยวอุ้มอธิบายมันจูให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจูในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ด้วยกันแบบดังๆเลยนะ ประมาณสามจังหวัด จังหวัดแรกนะโอเตะมันจูก็จะอยู่ที่จังหวัดโอคายาม่า อันนั้นเขาก็โอ้โหโด่งดังในโซนนั้น อีกหนึ่งอันนะก็จะเป็นชิโฮเซะอันนี้ของดังของโตเกียวเขา แล้วก็จะมีของที่นี่นี่แหละ ของที่นี่นะมีชื่อว่าอุซุกาวะมันจูอันเนี้ยจะเป็นของที่นี่เลย ลักษณะของเขาเนี่ยก็คือ หนึ่ง แป้งบาง สอง ไส้ข้างในของเขาเนี่ยก็จะเป็นถั่วแดง แต่ว่ามีสองแบบนะ ถั่วแดงของเขาจะเป็นถั่วแดงที่เป็นเม็ด อ่า กัดเข้าไปปุ๊บ เป็นเม็ดถั่วแดง อีกหนึ่งอันเนี่ย โอ้โห เป็นแบบ ปั่นมาแล้ว ทำให้แบบเนื้อนวลๆเลยก็จะเป็นถั่วแดงอีกเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่มาที่นี่ ไม่ได้เพียงแค่จะมาแวะซื้อได้อย่างเดียวนะ ถ้าเกิดว่าอยากมาลองดูวิธีการทำ เอ้ย โอ้โห ชิมเข้าไปแล้วอร่อย แล้วมันทำยังไง มีขั้นตอนยังไงเนี่ย นี่ ตรงบริเวณนี้ ตรงนี้เขาจะมีให้เราเนี่ยได้สามารถทดลองทำได้ด้วย นักท่องเที่ยวทั่วไปก็สามารถทำได้นะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของร้าน แล้วก็เข้าไปจองได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยพาสมัครพรรคพวกครอบครัวมาลองทำตรงนี้ได้เลย ง่ายๆ ไม่แพงด้วย เนี่ยผู้ใหญ่ ห้าร้อยสี่สิบ เยนทำได้สี่ลูก ของเด็กก็หนึ่งร้อยแปด เยนก็ทำได้สี่ลูกเหมือนกันอ๋อ ไหนๆมาแล้ว วันนี้อยากลองทำมันจูของเมืองโคริยามะหน่อย <laughs> はい、よろしくお願いします。เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว ฮ่าฮ่าพร้อมทำมาก อ่ะ นี่ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมานะ ก็ทำแบบอุ้มอย่างนี้เลยนะ คือก็จะยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซนเซ มากัน สี่ห้า คนก็ยืนเรียงกันตรงนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้พร้อมแล้ว เริ่มเลยดีกว่า はい、お願いします。
あ、お願いします。
はい。
はい。
ถึงเวลาพิสูจน์ผลงานแล้ว โอ้โห กำลังแบบอุ่นๆเลย อุ้มว่าแบบนี้นี่ น่าอร่อยมาก โอ้ กำลังดี กำลังดี ให้ดูลายหน่อย โอ้โห แป้งบางจริงดู บางมาก เห็นไส้เลย โอ้โห อันนี้ไม่ใช่อุ้มของไม่ดีนะ แป้งบาง โอ้โห นี่ ลองชิมหน่อย อิตาดาคิมัส อือหือ อร่อยกว่าที่ซื้อตรงนั้นอีก มันดีตรงที่มันอุ่นๆเลยอ่ะ มันแบบร้อนๆหน่อยๆ หืม เนี่ยกินคู่กับชา อ๋อ เข้ากันมาก หืม กินคนเดียวได้ไงต้องแบ่งเซนเซ
あ、あざます。
โดโซโดโซ
あ、どうぞ。
はい。美味しいですか？
美味しいですね。
<laughs> เห็นไหมเซนเซบอกว่าอร่อย อืม <laughs> อร่อยเลยเนี่ยกินหลายคำเลย แต่อุ้มว่ามันเป็นกิจกรรมที่สนุกนะ แล้วก็ได้ทำได้กินได้ชิมดีเลยมากันเป็นครอบครัวเนี่ยมาร่วมกันทำมาแบ่งกันกินแบบนี้ อืมอุ้มว่าใช้ได้เลย เดี๋ยวตอนนี้นะ อุ้มขอปิดช่วงนี้ที่ร้านมันจูก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปเที่ยวกันต่อนะ ชน ร้านนี้นะคะ มีชื่อเต็มๆว่าอิเกตายะฮอนโปไดโกกุเตะนั่นเอง เมนูที่อุ้มจะพาเพื่อนๆมาทานเนี่ยนะคะ ชื่อว่าคัปปะเมนนั่นเองว่าถ้าหน้าร้อนๆนะ เรามานั่งกินนะ โห อร่อยเลย จะเป็นเมนูที่แบบกินหมดภายในแบบเวลาอันรวดเร็ว